ชิมเปล่าๆก่อนนะ
เป็นไง
อร่อยมัน
เกิดกล้อง
เค็ม
สุดยอด สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel วันนี้เราก็มาอยู่ที่สุพรรณบุรีบ้านพี่ชาติเหมือนเคยเราจะมาเจอที่นี่บ่อยขึ้นเพราะว่าพี่เจี๊ยบกับพี่ชาติเดี๋ยวจะมาทำสวนที่นี่ นิดหน่อยเวลายามแก่จะได้มีอาชีพเสริมเดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนูอาหารใต้เป็นแกงไก่ใส่ขนุนเดี๋ยวเราต้องมาหาตากล้องก่อนคุณโช
ว่าไง
ไปช่วยทำกับข้าวหน่อยดิ
ทำข้าวเหรอ
ใช่
จบแล้วนะ
ไหน
นี่ไง
ยังโลกมันยังไม่มาใช่
ล่ะ
ไปช่วยทำกับข้าวก่อน
ทำข้าวเหรอ ไป
ไปดิไปลุกดิ
ลุกดิ
ก็ลุกสิเขายืนอยู่ไม่ได้
อาบน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ ต้องไปทำการรักน้ำมาเนี่ยยังไม่เสร็จเลย
พี่มีความรักกับน้ำเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นบอกว่าการรักน้ำเลอะเทอะแล้วเราอ่ะ
ใช่ จะทำอะไรจะทำอะไร
ก็เมื่อกี้บอกน้องๆไปว่าจะแกงขนุนแกงไก่ใส่ขนุน
อุ้ย แกง พี่แกงใต้เหรอ
yes ใช่แล้วใช่แล้วโหของเรา
พี่แกงหวานเจี๊ยบปะเนี่ย โอ้โหน่ารักจังเลยสวัสดีกันครับสวัสดีกล้องครับสวัสดีครับช่องชูชาติไม่ได้ทำคลิปเลยมัวแต่มาทำสวนอยู่เนี่ยทำไร่ทำกงทำนาทุกอย่างเลย
ใช่ต้องมาช่วยหวานเจี๊ยบก่อน
ใช่
ตอนเนี้ยอย่าว่างเยอะ
ทำกับข้าวกินกันดีกว่า
ใช่ทำกับข้าวกินก่อนเดี๋ยวมันจะเย็นเดี๋ยวมันจะมืด
ไปครับตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณอีกแล้วไปเดี๋ยวพี่ถ่ายให้พี่เจี๊ยบไปเตรียมของเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บ
ใช่
12 seconds later.
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวนี่แอบมาขโมยมาปะเนี่ย
ขโมยขโมยขโมย
ขโมยอะไร
ไม่รีบดูดินู่นดิ
ไม่ใช่หรอก
ฝน
ขโมยขนุนมาข้างบ้านใช่ไหม
ขโมยขนุนบ้านย่าข้างบ้านรู้
เนี่ยขนุนอ่อน
ไม่อ่อนแล้วว่ะแก่มากเลย
แล้วจะกินได้ไหมนะ
แก่เหมือนคนถือกล้องเลยอ่ะแก่มาก
ไม่ใช่อ่ะแก่เป็นคนถือขนุน
ไม่ใช่
แก่เป็นคนถือขนุน
ไม่ FC บอกว่าพี่เจี๊ยบสวยขึ้นนี่
หนู
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เอาไปจัดเตรียมเร็ว
อย่ามาพูดไปเดี๋ยวไปเตรียมของก่อนฝนก็มานี่เนี่ยมาที่นี่ทีไรนะฝนมาทุกทีเลย
เดี๋ยวต้องจุดเตาอีก ตัวฝนนี่ตัวฝน
พาฝนมาคลิปที่แล้วก็อะไรนะจะเผา หัวหมู อบโอ่งฝนมาทั้งนั้นน่ะ พี่ชาติก่อไฟติดเปล่าไม่รู้
ติดดิ
โอ้โหดูดิน้องๆมีแต่ควันโอ้โห
โอ้นี่คนเข้าป่านะ อ้าวมันก็ต้องมีควันก่อนที่จะมีไฟ
ก่อนจะเข้าเมนูขายของก่อน
อ๋อมีอะไรมาขายมีอะไรมานำเสนอ
นี่ วันนี้มีพริกแกงเขียวหวานเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ
อ๋อพริกแกงเขียวหวาน
ใช่พริกแกงเขียวหวานนี่ไงนี่
ไหน ดูนี้เข้ามาใกล้โอ้โหมองไม่เห็นพริกแกงเขียวหวานตอนนี้มีกี่รสชาตินะพริกแกง
เห็นปะ นี่นะ สี่รสชาตินั่นก็มีพริกแกงส้มพริกแกงกะทิแล้วก็มีพริกแกงเผ็ดอย่างที่สี่ก็คือพริกแกงเขียวหวานเพิ่งทอดมาใหม่ใช่
มีอะไรบ้าง ใหม่ล่าสุดเลย รสชาติเป็นไงสุดยอดเลยใช่ไหม
มาแล้ว รสชาติอร่อย พริกแกงพี่เจี๊ยบจัดพริกแกงจัดจ้านหวานเจี๊ยบ
ชื่ออะไรเนี่ยพริกแกงชื่ออะไรนะ
เครื่องแกงใต้หวานเจี๊ยบพริกแกงจัด จ้านชื่ออาจจะหวานนะแต่พริกแกงไม่หวานนะพริกแกงเผ็ดนะเผ็ดมากด้วยสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดก็ต้องเติมไปที่ใช่ใช่ใส่น้อยๆโอ้โห
อ๋อ ใส่น้อยๆ แค่นั้นแหละบอกเขาเขารู้หรอกเขาทำเป็น
อันนี้ก็เราเดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นพริกแกงกะทิเพราะว่าเรา
วันนี้เราใช้พริกแกงกะทิ
ใช่เพราะว่าเราแกงไก่กะทิใส่ขนุน
เมนูวันนี้เป็นแกงไก่กะทิใส่ขนุน
นี่ เนื้อไก่
มีอะไรบ้าง มีเนื้อไก่ โอเคมีเนื้อไก่
ไก่เนย ไก่แล้วก็นี่ขนุน
ขนุนจริงๆต้องใช้ขนุนอ่อนแต่ทีนี้
ใช่แต่ที่บ้านมีแต่ขนุนแก่
มีแต่ขนุนแก่
ใช่
ก็เลยต้องใช้ขนุนแก่ไม่ได้แก่มากหรอกมันนิดเดียว
แก่เหมือนคนเก็บ ใช่ก็แบบพอ
ก็ มันยังไม่สุกเห็นไหมมันจะ
แต่มันเริ่มเป็นซังนิดหน่อยใช่แล้วก็
มีซัง มีซังแล้วก็
อันนี้จะเป็นรสดีผงปรุงรสเกลือนิดหน่อย
รสดี อ่า
แล้วก็น้ำตาลทรายปรุงรสนิดนึงสำหรับคนใต้เขาไม่ค่อยกินน้ำตาล
อ่า อ่า
เนี่ยอีกแล้ว
กะทิ
กะทิอีกแล้ว
นะโอเคกะทิคู่ละเพราะว่าไม่เราไม่ขี้เกียจบอกมะพร้าว
ใช่ใช่ใช่เราขี้เกียจขูดมะพร้าวเราไม่ได้ไปหาเราไม่ชินกับพื้นที่โอเค
<laughs> มันไม่มีพื้นที่ ฮะ พูดไปเรื่อย
นั่นแหละพูดไปเรื่อยแหละแล้ว
เอ้าวันนี้เครื่องปรุงน้อยมากเลยนะแกงกะทิเนี่ยเพราะว่าพริกแกงมันมีรสชาติอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ก็มีแค่นี้ ถูกต้องเรามีพริกแกงแล้วเราทำสำเร็จมาแล้วเราเลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
อ๋อ แล้ววันนี้เราไม่ใส่พริกลูกโดดใช่ไหมพริกสดอ่ะ
ไม่ใส่จ้ะ
ใช้แต่พริกแกงเดียวเลย
ใช่ใช่ใช่ใช้พริกแกงอย่างเดียวเลย
อ๋อ พริกแกงมีขนาดเท่าไหร่เนี่ย
แต่ตอน เมื่อกี้ก็ลืมบอกพริกแกงมีขนาด100 กรัมนะคะ ถุงละ35 บาท3ห่อ100สั่งซื้อได้ที่เพจหวานเจี๊ยบหรือทัก add ไลน์ ID เข้ามาได้เลยตามหน้าถุงนี้
จ้า
นี่
สนใจครับเพจบานเจี๊ยบพริกแกงใต้เปล่า
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เรามีอย่างเดียวที่ว่าเราต้องรอไฟ
รอไฟ
คนก่อไฟอ่ะไม่มีไฟอ่ะ
มีดิไฟอ่ะไม่มีได้ไงไฟอ่ะไฟเขาจะแรงดูทรงผมแล้วก่อนเป็นไงทรงผมใหม่กูมาสุพรรณจนทรงผมเป็นงี้แล้วอ่ะครับทุกคน
ดูดิ
ลูกใครหลานใครละพ่อล้อหล่ออ่ะพอให้ดู
ไฟได้แล้วใช่
ได้แล้ว ก็เอาหม้อตั้ง
เราก็หม้อตั้งเฮ้ย
อุ้ยพอดีเลย <laughs> คุณเตรียมหม้อมาได้พอดีกับเตามาก
มันก็อาจจะไม่พอดีมันจะมาโคลงเคลงโคลงเคลงนิดหน่อย
เอาอะไรใส่
กะทิกะทิกะทิโอ้โห
อ๋อแป๊บเดียวเองอ่ะร้อนเลยเอากะทิมีแค่นี้เหรอ
เปล่ามันมี2 ขวดไงเดี๋ยวเราให้มันเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงเราก็แล้ว
เอ้ากะทิแค่นี้เหรอ
ใช่กะทิกะทิกะแทะ
กะทิ ไม่มีใครแย่งพูดพูดคนเดียวไปเลย
แต่เราใช้กะทิแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเอาพริกแกงใส่แล้วก็ไปคลุกให้มันหอม
อ๋อ
แล้วก็ใส่ไก่ใช่แล้วค่อยเติมทยอยเติมนะจ๊ะ
แล้วถึงจะเติม โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มเดือดแล้วอ่ะ
เดือดยังเดือดยัง
อุ้ยเดือดไวอ่ะเห็นปะเฮ้ยพริกแกงหอมเลยอ่ะ
ยังยังยัง ยังไม่ทันใส่
<laughs>
เราก็ใส่พริกแกงไปนี่1 ทัพพี
ฮะ
1 ทัพพี
อ่ะใส่ไป
พริกแกงกะทิ
อ๋อแล้วก็มี
บีให้มันเข้ากัน
เฮ้ยพอใช้เตานี่ดีเนาะ
ดีไหม
เตาแก๊สไอ้เตาถ่านอะทำกับข้าวแล้วมันหอมอ่ะ
มันเป็นอีกรสชาติหนึ่งอ่ะ มันได้ feel อีก feel หนึ่ง
ใช่ใช่อ๋อ
หอมไหมหอมไหม
หอม
หอมนะ
ทีนี้ก็รอให้เดือดเหรอ
ใช่เราเดือด
ต้องเดือดอีกเหรอ
นี่ไงเรา
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้แกงทำง่ายมากเลยอะเจี๊ยบ
เพราะว่าเราตำมาไว้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วปรุงรสมานิดหน่อยแล้ว
เราปรุงรสมันนิดหน่อยแล้ว มันก็เลยมีรสชาติที่ดี
ใช่
โอ้พอเดือดโอ้โหมันเดือด
แล้วเราก็มาใส่ไก่
โอเคแค่นี้เองเหรอกะทิใส่พริกแกงใส่
ใช่พริกแกงเราพร้อมใช่พริกแกงเราพร้อมแล้ว
แล้วก็เอาไก่ใส่ ใส่ไก่ไป
ใส่ไก่ รับ
โอ้ชอบมากเลยอ่ะบรรยากาศอย่างเงี้ยการทำครัวแบบกลางทุ่ง
นะ ครัวบ้าน
กลางทุ่งกลางท่ากลางป่าอ้อยอ่ะ
ๆใช่แล้วก็คลุกคน เนื่องจากขนุนเราเป็นขนุนแก่
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ขนุนอ่อนเราก็เลยต้องใส่พร้อมไก่เลย
อ๋อเดี๋ยวมันไม่นิ่ม
ถูกต้อง
โอเค
เราว่าเราต้องหาโต๊ะเตี้ยๆมาแล้วแหละ
ทำอะไรอ่ะ
เพราะเราจะได้ไม่ต้องลุกขึ้นลุกลง
เอ้า
ลุกนั่งอ่ะ
ขี้เกียจเหรอโอ้ใส่หมดนี่เหรอฮะ
มันก้ม ไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดเหรอ
ใช่ใช่
เพราะว่าหม้อมันเยอะ
หม้อมันเล็ก
อ๋อ
หม้อมันเล็ก
อุ้ยมันทำไมพอใส่ขนุนแล้วมันหอมอ่ะ
แล้วก็คุณ
คน
โห
ให้พริกแกงมันกินขนุนให้หมด
น่ากินไหม
นี่ถ้าน้ำไม่พอเราเติมกะทิได้อีกหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราเติมกะทิได้อีกหน่อยแล้วก็เนื่องจากกะทิขวดน่ะมันเข้มข้นเราสามารถเติมน้ำดื่มน้ำเปล่าอ่ะ
โอ้แกงเหลือง อ๋อได้
ได้ช่วยได้ใช่
ไม่จำเป็นต้องแบบใช้กะทิ 100%
ถูกต้อง อันนี้เราก็ใส่ไป
ใส่ลงมา เห็นไหมสำหรับคุณแม่บ้านง่ายๆนะครับที่อยู่ในกรุงเทพไม่มีเวลาขูดมะพร้าวไม่มีเวลามานั่งคั้นกะทิก็ใช้กะทิขวดแบบเราก็ได้
ใช่ ใช่จ้ะ
ก็แกงได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
ทีนี้ก็
นี่
ทิ้งไว้ให้ไก่สุก
ต้อง
คนมันจะคาวไหมเนี่ย
ไม่คาวไม่เหมือนปลาถ้าเป็นปลาน่ะห้ามคน
เหรอ
แล้วก็เดี๋ยวใส่อีกนิดนึง
ใส่น้ำเหรอ
ใส่น้ำ
หรือว่าเดี๋ยวมันจะมัน
ใช่มันเกินไป
เหยาะน้ำลงไปไม่ต้องเยอะมาก โอ้ โอเคโหดูดิเดือดแล้วว่ะทุกคนหอมว่ะ
หอมไหม
อยากให้ทุกคนได้ลองอ่ะไอแกงไก่ขนุนนี่มันแกงง่ายเนาะ
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝารอให้เดือดจริงๆจังๆให้สุก
ใช่จ้ะ ถูกต้องแล้วเราค่อยมาปรุงรสกัน
โอเค
6 hours later.
เดี๋ยวอะไร
เร็วๆกะทิมันเดือด
โอ้เดือดปากหม้อโอ้โหทุกคน
โอ้โห เผลอแบบโอ้โห
โอ้ โหเดือด
เนี่ยเขาว่าเตาแก๊สไอ้เตาถ่านเนี่ยจะแรงกว่าเตาแก๊สนะ
เตาถ่าน มันเบาไม่ได้ไงโอ้ยแต่เดือดสุกจังเนี่ย
เออ โอ้โห น่าจะสุกแล้วแหละโหเดือดซะขนาดนี้แล้วอ่ะ
โหดูสีดิ
ดูดิ
โอ้ยฟังเสียงดิ
เดือดแบบ
อ่ะโอเค
น่ากินมาก
น่าจะสุกหมดแล้วแหละ
สุกมาแล้ว
ขนุนนิ่มแล้วเนี่ย
นิ่มแล้วนิ่มแล้วเนี่ยขนุนเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องมาชิมอ้าว ดิฉันลืมหยิบช้อนมาอีกแล
อ้าวดิฉันไม่ได้เอาช้อนม้า
วเดี๋ยวดิฉันวิ่งไปเอาช้อนก่อนนะ
ไปเอาช้อนมา
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาย่อยน้อลองลอยหลุดไป
เราไปเอาช้อนมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดิเอาช้อนแล้วเหรอ
ช้อนมาแล้วนี่เดี๋ยวมาชิมกันก่อน
ชิม ไม่ควรลืมอุปกรณ์ รสชาติเป็นไงฮะ มา
เราต้องปรุง เราต้องปรุงแล้ว
ขาดอะไร
ค่ะความอร่อย
เฮ้ยขาดอะไร
ขาดรสเค็ม
อ๋อ
ขาดรสดี
ก็ใส่เกลือลงไปเกลือใส่เยอะไหมใส่รสดีใส่เยอะไหม
รสดีประมาณ2 ช้อนอันนี้ช้อน
ก็ช้อนชา
มันย่า ช้อนชา2 ช้อน
ช้อนมันยา
ช้อนมันย่าช้อนเล็ก
เป็นแม่ครัวอะไรวะเนี่ยมันเท่ากับช้อนชาเห็นไหม
ช้อนชา 2 ช้อนชาเกลือหรือน้ำตาลเนี่ยมันเหมือนกันเลยอันนี้สักครึ่งช้อนชาพอนะ
ใส่ไปช้อนชาโอเคเพราะหม้อมันเล็กเกลือใส่ครึ่งช้อนชาครับต่อไปก็ชิมก่อนละ
ชิมก่อนชิมก่อน
เพราะว่าความหวานไม่จำเป็นต้องเยอะขนุนมันมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว
รสดีรสดีใส่น้ำตาลนิดหน่อย
โอ้จบเลยเหรอ
จบ
เออปรุงไม่เยอะ
ใช่เพราะเครื่องแกงเราอร่อยอยู่แล้ว น้ำตาลไป
เครื่องแกงเอาอะไรนะ
หวานเจี๊ยบค่ะน้ำลายกระเด็น <laughs> น้ำตาลไปช้อนปลายช้อนชาครึ่งช้อนชา
พริกแกงไม่น่าอร่อยไม่น่าเผ็ดเลยชื่อหวานเจี๊ยบ
นะแต่ไม่ใช่นะชื่อพริกแกงอาจจะตรงกันข้ามกับพริกแกงนะจ๊ะ
สุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วจ้า
ขนุนแก่ก็เอ้ยมันก็ไม่แก่มากนะเพราะว่าเม็ดมันยังไม่เป็นเม็ด
แต่ ใช่มันก็กินได้แหละ
ต้องชิมมาเปล่าก่อน
เพราะว่ามันไม่ได้แก่แบบไม่ได้เป็นขนุนที่แบบแก่จัดหรือว่าเป็นยวงแล้วอ่ะ
ใช่ ชิมเปล่าๆก่อนนะ
เป็นไง
อืม
นี่
อร่อยมัน
อ๋อ
ขนุนมีความมันขนุนยังมีความมันอยู่เพราะว่ามันยังไม่ได้แก่จัดไง
ใช่ กินข้าวกินข้าวพริกแกงอร่อย
เฮ้ยอร่อยว่ะ อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะพี่เจี๊ยบทำอ่ะแต่มันชอบด่าพี่เจี๊ยบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องก็จริงอ่ะแต่ก็ทำกับข้าวอร่อย
ใช่
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ
ใช่มันเป็นอย่างนี้แหละ เป็นไง เกี่ยวข้าวแล้วเป็นไงรสชาติเป็นไงอร่อยไหม
ได้เลย
ถ้าเกิดว่าให้พี่ชาติชิมคนเดียวนึกเดี๋ยวพี่ชาติจะหาว่าพี่ชาติน่ะขี้โม้เดี๋ยวเราต้องเรียกผู้ช่วยชิมมา
โอ้โหผู้ช่วยคนนี้มาสุพรรณทีไรรอชิมทุกเมนูที่เราทำจริงๆนะ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
คุณไปตามใครมา
นี่ไงผู้ช่วยเนี่ย
ฮะ
อ่ะนั่ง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 นี่ของอานี่
โอ้ย ทุกเรื่องเลย
นั่ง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 
โอ้โห โอ้โหดูชุดบ้านนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยเขาใส่สีชมพูสีแดงกันทั้งบ้าน
ว่ะ
แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมาถึงหิวเนี่ย
เหมือนหิว
ฮะ
อาหิวเลย เหมือนอาอายอ่ะอาเขินกล้องอ่ะ อาเขินกล้อง
เกม
สุดยอด
แค่นี้อ่ะยังโดนลิ้นหรือยังวะเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้โดนลิ้นยัง
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแต่โดนไปนิดนึง
โดนอ่ะ โดนไปนิดเดียวสุดยอดเลยอ่ะ
เหมือนอารีบมารีบ
โอ้ยกินกับแก้มด้วย
โอ้โหกินกับแก้มพร้อม
ไปอ่ะ รีบกินรีบกลับเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผัวตามเหรออร่อยอร่อย
เหมือนรีบเหมือนรีบเหมือนรีบ
อร่อยอร่อยอร่อย
เอออร่อยไหมถามจริงๆ
อากินเนื้อบ้างก็ได้นะอา
อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โหอร่อยมากด้วย หลังกล้องพูดว่าอะไรนะ
อะไร
<laughs> หน้ากล้องอร่อยมากเลยค่ะ
จะกินชั้นไอ้คำที่สองก็
ทำไม
ติดคอ
อ๋อ สรุปแล้วอร่อยใช่ไหม
อร่อยจ้า
อ่ะโอเคเหมือนจะร้องไห้อ่ะ
สุดยอด
เหมือนตื้นตันอะไรไม่รู้อ่ะเหมือน
<laughs> โอเคอย่าไปแกล้งเขาเยอะเลย
ใช่
ไม่ใช่
นี่
ใช่ใช่
สำลัก
เอาล่ะ
น้ำแก้วนี้
อ๋อ
โอ้โห
นึกว่าโค้กโค้กนั่นแหละถ้าชอบคลิปแบบนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเรื่อยๆพี่เจี๊ยบจะทยอยทำให้
ใช่เอาที่คอมเมนต์มาทำให้ FC มั้งยังเนี่ย
ก็ทำไปบ้างแล้ว
อ๋อพยายามทำอยู่ถ้าใครชอบเราสองคนก็กดติดตามไว้
ใช่ ก็ ใช่ฝากช่องพี่เจี๊ยบด้วยนะจ๊ะ
โอเค ไปวันนี้ก็ต้องไปก่อนลาก่อนอย่าลืมครับน้ำยา Crazy Car ยังขายอยู่นะจ๊ะใช้สโลแกนเดิมเลยไปสั่งซื้อกันได้ในเพจ Crazy Car วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ใช่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ